สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาหรอค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งขาวใหญ่ ขาวใหญ่ <laughs> ใส่ลิ้นฟ้าค่ะพี่น้องก้อยกุ้งขาวใหญ่ใส่หมากลิ้นฟ้าเด้อค่ะได้กระเทียมโทนมาด้วยวันนี้มาพี่ผักบ้านๆมาเป็นสวน ตีบเขาตีบบักใหญ่ <laughs> เห็นกองข้าวแล้วอุ่นใจไหม ไงออกมาเทอนึงเครื่องติ๊บค่ะพี่น้องไปพี่กินเลย
มาครับ
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะ ช่วงนี้น้ำ
ไม่กลัวแล้วฝน เพราะเรากินลิ้นเขาแล้ว
กินลิ้นเขาแล้วใช่ไหม
ใช่
ลิ้นฟ้าเนี่ยนะ
เนี่ยนะ กัดลิ้นแล้ว
ลมมาแล้ว แซ่บขมอ่ำหล่ำค่ะพี่น้อง ใบมะตูมแขกค่ะ ฝาดหน่อยนะ
แก่แล้วเหรอ
<laughs> ฝาดหน่อยกินดีๆนะติดคอนะ สำลักนะ แมงวันกันแล้วเนาะ <laughs> ฝนตกด้วยเนาะ ฝนตกมันจืดเนาะค่ะพี่น้องแมงวันก็อยากหลายเด้ <laughs> ครั้งหน้าต้องเผาไฟเนาะกินสดๆมันจะแข็งหน่อย
ตอนก่อนก็กินไม่เป็นนะแม่ ผมก็ไม่เข้าใจลิ้นฟ้าหมากลิ้นฟ้าเขาเรียกกัน งงเลย
ได้เมียอีสานกินเป็นเลยใช่ไหม
มันคือหมากอะไรเนาะลิ้นฟ้า
บางที่เขาก็เรียกเพกา
แค่ลิ้นฟ้ายังไม่เข้าใจเลย เจอเพกาไว้
เรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อยเลย ใช้ไปเก็บมันเก็บไม่ถูกเลยนะ
อันนี้บางต้นมันจะเปรี้ยวๆนะ แต่บางต้นก็ฝาด
กินยากหน่อย เอากระเทียมดองมาแก้มก็อร่อยนะ
ใช่
เข้าท่าเลย
หอมๆกรอบๆเนาะ
วันนี้แม่ๆพี่ๆได้อะไรกินกันเนาะ
<laughs> มากินพร้อมกันเนาะพี่
จ้า
ได้แล้วก็กินกันไปกินมา <laughs>
ถ้าเรานึกอยากอะไรกินเลย
ใช่
ทำกินเลย
ตอนกินได้เนาะ
ใช่
<laughs>
ถ้านึกอยากกินอะไรกินเลย
ตอนกินได้ตอนหมอยังไม่ห้าม
บอกห้ามไปกิน
<laughs> อืม แดดออกค่ะเนี่ย กุ้งสดๆอย่างนี้นะหวานเลยเนาะพี่เนาะ เธอพี่ๆสิก้อยตามอันเฮ็ดแบบเพื่อนหนิงนี่หั่นบางกว่านี้เด้อค่ะ <laughs> แข็ง แข็งปะเนาะ จำน้ำนัวๆอร่อย
ใช่
เอาเลยนะเอาลิ้นฟ้าเหรอ
อืม ไม่ฟ้าฟ้าใจตรงกัน
ใจตรงกัน เอาเลยกุ้ง
เอาเลย
เอาเลย
เอาเอาเลย
อิ่มบางอย่างคักค่ะ แบบนี้ละจังแซ่บเนาะ ไปเนาะค่ะแซ่บอิ่มคือเก่าค่ะพี่น้องอิ่มจุกๆเลยเนาะค่ะเทิงข้าวเหนียวแหน่เทิงผักเทิงอะไรเนาะพี่เนาะอิ่มกำลังดีเนาะค่ะอิ่มกว่านี้ก็สิไปบ่เป็น <laughs> แนมโอ่งมังกรไว้เด้อค่ะแต่ละมื้อวันนี้นี่ก็ได้เป็นก้อยกุ้งขาวใหญ่ใส่หมากลิ้นฟ้าเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแนะนำว่าถ้าใครจะทำแบบนี้ต้อง หั่นเล็กกว่านี้ <laughs> หรือไม่ก็ต้องเผาก่อนมันจะสิได้นิ่มเนาะค่ะแต่ถ้าคนชอบกินกรอบๆแข็งๆก็อย่างเงี้ย
ใช่ นิ่มๆหน่อย
ฝานๆแล้วก็แช่น้ำแข็งหน่อยมันจะกรอบด้วยค่ะพี่น้องค่ะไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นิ่งก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ่งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ่งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ